ที่นี่ตารางการเปลี่ยนถ่ายนะครับ จะอยู่ข้างรถเท่านี้ ตัวนี้ให้เรามาอิงตารางการเปลี่ยนถ่ายอิงกับชั่วโมงรถนะครับ หมายถึงอย่าง รอบแรกนะครับนี่นี่คือชั่วโมงนะพ่อสีส้มๆนี่คือชั่วโมงรถ นี่คือชั่วโมง ส่วนที่เขาจุดไว้นี่คือเขาต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับก็คือ เมื่อรถครบ ห้าสิบ ชั่วโมงแรกนี่คือห้าสิบชั่วโมงเขาก็ติ๊กสีส้มไว้ว่าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องหนึ่งชิ้น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ห้าสิบเจ็ด ลิตรหนึ่งชิ้น หมายความว่าในรอบแรกนี่ก็จะมีแค่สองรายการ น้ำมันเครื่องกับกรองเครื่องนะครับ รอบต่อไป ก็คือตอน สี่ร้อย เลย อ่าก็คือชุดใหญ่ในชุดใหญ่นี่คือหยังมีหยังแน่มีกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่ากรองไฮดรอลิก อ่าน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมัน ยู ที นะครับ อันนี้คือชุดใหญ่ตอน สี่ร้อย เลยแต่ตามที่ผมแจ้งแล้วเมื่อกี้ที่ว่าคันพ่อไปเติม
ประมาณคือ
เออน้ำมันถือพ่อสิได้เปลี่ยนตัวนี้ตอน สองร้อย ชั่วโมงเห็นว่ามีมาขันมีสองร้อยเดียวเนี่ยเห็นว่าแต่ขันว่าว่าบ่เติมหรอกเอา วี เจ็ด ไปตลอดนะครับก็คือตอน สี่ร้อย ชั่วโมงเลยนะครับ อ่า แล้วที่นี่ ทุกๆ สี่ร้อย เลย บ่ต้องไปอิงหยังเลยหมายความว่าหยังบานนี้พอใส่ไป สี่ร้อย แล้ว รอบต่อไปก็ต้องเป็น แปดร้อย แปดร้อยก็ พันสอง พันหก สองพัน อย่างนี้นะครับเออทุกๆ สี่ร้อย เลยนะครับในการเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่แต่ว่าในปีนี้คูโบต้าเขาจะมีแพ็กเกจ ฟรีอะไหล่บำรุงรักษา หนึ่ง ปีหรือ หกร้อย ชั่วโมงแรกนะครับ เฮ็ดจังได๋แน่ๆหกร้อยนี่จังได๋ก็บ่ฮอดเพราะว่าหกร้อยมันแค่ กองโซล่าซึ่งเฮาบ่ได้ใส่ น้ำมันคือนั่นนะครับ ก็หมายความว่าผมก็จะฟรีให้คุณพ่ออยู่สองเที่ยว เที่ยวแรกคือ ห้าสิบเนาะ เที่ยวที่สองคือชุดใหญ่สี่ร้อยนี่ ฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าเกิดเฮามาตีเป็นมูลค่าค่าใช้จ่ายที่จังชุดใหญ่นี่น้ำมันเครื่องกรองเครื่องพวกนี้ สิอยู่ประมาณห้าพัน ห้าพันเงินเท่านั้น ฟรีให้ นะครับ ในหนึ่งปีแรก พอหลังจากสี่ร้อยไปแล้วบัดนี้ พอมาฮอดแปดร้อยพ่อก็สิได้ควักกระเป๋าเจ้าของ ในการ ในในในค่าบริการนะในค่าบริการในค่าบริการทางมันเพียงภายอย่างแต่ว่าในรถเราจะรับประกันสองปีนะ สองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงอิงว่า แล้วแต่ในหอดก่อน บางขั้นชั่วโมงหอดก่อนก็มีบางขั้นรถปีหอดก่อนสองปีเข้ามาเลยร้อยสองร้อยชั่วโมงก็มีจังซี่นะครับถึงกับการใช้งาน ครับแม่นครับ การให้ยิงตามชั่วโมงเด้อ